สวัสดีครับสวัสดี ครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับก็ พาเพื่อนๆมาชม นะครับเจ้า Mark Five เอส เค สองร้อยนะครับ ติดแม่เหล็กนะครับ
ติดติดติดอุปกรณ์พิเศษครับ
วันนี้ วันนี้ก็พามาดูรถคีบครับ ไม่ใช่รถคีบครับรถดูดครับเหมือนเจ้าฮิตาชิที่บ้านนะครับ นี่ มาดูซิว่าจะแรงเจ้า เอส เค นี่จะแรงกว่าเจ้าฮิตาชิไหมครับ
อ๋อ
นี่มากับเสี่ยมิตรครับวันนี้
แรงแรง
นี่ กำลังดูดกระป๋องลงจากรถนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นเนาะวันนี้ผมก็เอา คลิปนี้มาฝากกันนะครับว่า เจ้า เอส เค สองร้อย Mark Five นะครับ ดูดกระป๋อง เป็นยังไง ตรงปลายบูมเป็นแม่เหล็กนะครับ เขาจะถอดปุ้งกีออก นะครับไม่เป็นที่คีบก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เอ่อร้านที่ รับซื้อของเก่านะครับก็จะเป็นรถแนวนี้นะครับ จะไม่มีปุ้งกีนะครับ ปลายอาร์มไม่เป็นแม่เหล็กแบบนี้ก็เป็นเจ้ามือปีศาจนะครับที่คีบๆอะครับ นี่วันเนี่ยคันนี้เข้าของมาลงนะครับ ก็ลองชมดูนะครับว่า เขาทำงานกันยังไง ฝนก็ตกลินๆครับตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดเลยครับนี่ แต่วันนี้ก็จะพามาชมรถสวยๆด้วยครับ นี่ พามาชมรถสวยๆ นะครับ ไม่แน่ใจตัวนี้เครื่องเท่าไหร่นะครับ นี่ แปดสี่ครับ แปดสี่ไม่แน่ใจว่าแปดนิ้วหรือสิบนิ้วนะครับ นี่มีเจ้ามิชลินห้าตัว อันนี้เป็นน่าจะเป็นสิบสองล้อแท้ห้างนะครับคันนี้ นี่ ครับมีเฮียบคีบเหมือนกันมีเฮียบยกนะครับไม่ได้ติดหัวคีบ นะครับตัวนี้เป็นเฮียบยก มีแต่ด่วนครับ นาซ่าจัดเต็ม พามาดูความหล่อกัน สมัยนี้ใช้กันเยอะนะครับรถที่เป็นสิบสองล้อนะครับเมื่อก่อนนี้ น้อยนะครับ ช่วงนี้คนมาเล่นกันเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถห้างหรือว่า รถประกอบเชียงกงนะครับ นี่ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตผ่านทางนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรคือว่าอยากพาเพื่อนๆมาดูเออรถ สวยๆนะครับ วันนี้เราอยู่บนถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับ งามครับคันนี้ มีเสาธงมีนาซ่ามีมิชลินแต่ด่วนหนึ่งคู่นะครับ เป็นสามหกศูนย์นะครับ แหมรถใหม่นี่มันสวยดีจริงๆครับคัสซีเลี่ยมแป๊ด นี่ครับ เดินไปไกลมากไม่ได้ครับรถมาครับ ก็ ชมมุมใกล้ๆกันแล้วกันครับ อ๋อมีสปอตไลท์ทับหลังครับปาตาเน่ ชุดหนึ่ง สวยงามครับ รถหล่อเมืองชลบุรี ชมแม่ไปแล้วชมลูกกันบ้างครับ <laughs> ลูกก็พื้นๆไม่มีอะไรครับมีบางฝุ่น นะครับ ฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ ฝนตกอยู่ สักคันไหม
ได้ก็ดี
บางฝุ่นงามๆครับบางฝุ่น ฝุ่นหน้าเต็มครับ เอ้า ตังเราเองล่วงเองเจอเอง มีเหรียญสิบในนี้เหรียญหนึ่ง งามๆเลยครับ นี่เดี๋ยวเขาจะถอยหลังเข้าไปลงแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ที่เขาของมาลงนะครับนี่กำลังจะถอยแล้วไปแล้ว ใน หล่อเลยไหม เออแค่นี้ก็เช็ดไม่ไหวแล้วครับ <laughs> แค่นี้ก็เช็ดไม่ไหวแล้วครับนี่ไฟเลี้ยวซิ่งครับ ไฟเลี้ยวซิ่ง มาบ นี่ดูแม่เหล็กกระโดดครับ ครับอันนี้เป็นแม่เหล็กดูดนะครับเหมือนเจ้าฮิตาชิที่บ้านเรา แต่อันนี้อยู่ใน Mark Five ครับ เอส เค สองร้อย ครับ รถเอ่อร้านของเก่าก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ล้างหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ ส่วนมากเขาก็ทำงานทั้งวันนะครับ ไม่มีเวลาล้างหรอกครับ มาแล้วครับรถหล่อ แหม มาฟังครับขอหอนๆหน่อยครับ นี่ ไปแล้ว งามแป๊ดครับ
อ๋อต้องถอดรองเท้าเลยนะ ขอถอดรองเท้าป้าเช็ดตีนเลย
โอ้
ของเราไม่สนเลยเหยียบไปแล้วมุกบุก
บอกไม่ต้องเอามาทำงานแล้วยืมไปรับสาวดีกว่า
เออเอาเอาเอาเมียมาด้วยมั่ง รับไม่ได้หรอก
อ้าวชิบหายแล้ว
อืม เดี๋ยวตามไปดูรถหล่อลงของหน่อยครับ หล่อไหมหล่อไหม
ฮะ
รถเขาหล่อไหม หล่อดิแม่ดูสิ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวพามาชม การคีบกันนะครับ นี่ เปิดฝาท้ายครับ นี่ครับแต่ด่วน แต่ด่วนหนึ่งคู่ครับ นี่ครับ เสียเจ้าของขับเองเลยครับ นี่ครับ ที่เจ้าของรถ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะลงของกันแบบไหนนะครับ นี่เจ้ามือปีศาจครับ เจ้ามือปีศาจคันนี้ก็อยู่ใน เอส เค สองร้อยนะครับ มาร์คไฟ ครับ ช่วงนี้ก็พามาดูงานเหล็กนะครับเพราะว่า งานดินน้อยครับช่วงนี้ฝนตก นี่ครับ มือปีศาจนะครับ แอมเปรียบ กำลังคีบลงนะครับ มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า แมคโครยืน ยืนต่ำนะครับ เขาจะมองในกระบะไม่เห็น ก็ต้องมีคนบอกคนนะครับ นี่ครับ ต้องมีคนบอกคนหนึ่ง เพราะมองไม่เห็นนะครับ เพราะกระบะรถเนี่ยสูง กระบะรถจะสูงมากนะครับนี่ แล้วก็แมคโครยืนพื้นนะครับ คนขับก็จะมองไม่เห็น เพราะฝาท้ายมันก็จะทึบ ขึ้นมาเหมือนฝาข้างแบบนี้
แดงออกไปลูกพี่ ปากแดง ปากแดงบ้านโป่งอะครับ เจเจ
โอ้โห โยนข้ามไปฝั่งนู้นเลย นี่มาแล้วเจ้ามือปีศาจ มองไม่เห็นนะครับ มองค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวมาดูเขาจะทำยังไงให้ ให้อาจจะวาง อาจจะวางเอากระบะอันนี้ลงนะครับ เพื่อสะดวกในการคีบ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะทำยังไง อาจจะวางกับพื้นครับ เรามาดูครับว่าเขาจะทำยังไงบ้างนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เห็น รถในแนวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าการเรียกเป็นทางการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เดี๋ยวเข้าเลย เดี๋ยวเข้าเลย รู้ป่ะ
นี่ครับเขาจะจะวางพื้นนะครับ นี่เอาบังฝุ่นขึ้นก่อนนะเดี๋ยวทับขาด นี่ครับ ขยับไปแล้วครับ นี่ยกแล้วครับ โอ้โห มันยกดัมเลย มันยกดัมเลยครับ โอ้ มันยกดัมเลย นี่ครับ โอ้ เออ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่าเออสไลด์ได้นึกว่าจะสไลด์ได้อย่างเดียวไม่นึกว่าจะยกดัมได้แบบนี้นะครับ เออ สุดยอดครับ
พูดไป
นี่เลื่อนไปหน่อยครับ อ๋อมันทั้งเลื่อนได้ยกได้นะครับนี่ ทั้งเลื่อนได้ยกได้นะครับ อ๋อ อย่างเทพครับ หอนซะด้วย ว้า หอนทิ้งขนลุกเลยเสียมิตรเอาสักคันไหมครับ หอนหอนแบบเนี้ยครับ
เดี๋ยวปีหน้าไปดาวเลย
แล้วโอ้ย
เอาหอนหอนนะพี่
นะ
เอาหอนหอนนะ
ไม่ใช่หมา
เช็ดกระจกก็ครึ่งวันแล้วครับ
เจ้าของรถเจ้าของรถยุใหญ่เลยเอาเลยเอาเลยอยู่เลย
งามแปดครับ
ตอนเขา ตลาดสังเกตนะครับ ตอนยกตัวใหม่ขึ้นเอ้ยอ๋อ
ครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ